สวัสดีครับ วิดีโอนี้ก็จะพาไปทำใบงานในเว็บไซต์ของ wizer dot me นะครับ ในรูปแบบใบงานที่แทรกลิงก์แล้วใช้เครื่องมือที่เป็นข้อคำถาม สมมุติว่าคุณครูมีวิดีโอ YouTube หรือมีคลิปวิดีโอใดๆนะนะครับ ที่จะมาให้เด็กๆดูแล้วตอบคำถามจากเรื่องประมาณนี้ครับ ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนี้เลยครับ วิธีการสร้างก็ไม่ยากครับ กดคลิกไปที่ Create Worksheet นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาปรับแต่งหัวเทมเพลตตรงนี้อีกนิดหนึ่งครับ ก็เลือกเป็นเทมเพลตแบบนี้แล้วกันนะครับ ผมจะทำใบงานนะครับเกี่ยวกับรูปและเสียงวรรณยุกต์ ประมาณนี้นะครับ คุณครูสามารถไปปรับแต่งได้นะครับ ทีนี้เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ก็จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีให้แทรกเป็นวิดีโอนะครับ หรือแทรกเป็นลิงก์นะครับ ตัวนี้ผมก็จะแทรกเป็นวิดีโอที่มาจาก YouTube นะครับ กดตรงนี้ได้เลยครับ แล้วสมมุติว่าคุณครูก๊อปลิงก์ไปหาลิงก์จาก YouTube มาแล้วนะครับ ก็เอาลิงก์มาวางที่ตรงนี้นะครับ แล้วสังเกตครับ เลื่อนลงมาด้านล่างครับ เมื่อเราวางลิงก์ปุ๊บ วิดีโอจาก YouTube เขาก็จะมาวางปรากฏให้เราตรงนี้ได้เลยนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ คุณครูตรงไตเติลนี้นะครับ ก็อาจจะใส่ชื่อของใบงานกิจกรรมเข้าไปก็ได้นะครับ ใบกรรม ใบงานกิจกรรม ตอบคำถามจากวิดีโอละกันครับ ตรงนี้อาจจะใส่คำสั่งให้เด็กๆนิดนึงก็ได้ครับ ให้นักเรียนดูวิดีโอ แล้วตอบคำถามที่กำหนดให้ถูกต้องนะครับ ตรงนี้อาจจะบันทึกเสียง instruction ก็คือบันทึกเสียงอาจจะเป็นคำอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับคำสั่งนะครับ ข้อคำสั่งเกี่ยวกับใบงานตรงนี้ไปได้นะครับ ทีนี้ผมจะขอข้ามตรงนี้ไปก่อนนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ วิดีโอนะครับ สามารถที่จะ ไปกำหนดช่วงว่า สมมติว่าคุณครูอยากจะได้ช่วง นาทีที่สามถึงนาทีที่แปดของวิดีโอเวลากดเล่นไปนะครับ เด็กๆก็ จะ วิดีโอนี้เด็กๆก็จะเห็นช่วงนาทีที่สาม นาทีห้าสิบสี่วินะครับ ไปถึงแปดนาทีสามสิบห้าวิประมาณนี้ครับ สามารถไป ปรับแต่งความสั้นยาวของวิดีโอได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะเว้นไว้ก่อนนะครับ แล้วมาดูตรงนี้ครับ เมื่อแทรกลิงก์นะครับ ใส่คำสั่ง ใส่ชื่อใบงานเสร็จปุ๊บนะครับ อย่าลืมนะครับ กดคลิกคำว่าดันตรงนี้นะครับ ปุ๊บ พอกดเสร็จปุ๊บนะครับ จากวิดีโอนี้ฮะ คุณครูอาจจะไปออกแบบว่า หลังจากดูวิดีโอเสร็จปุ๊บนะครับ ตามคำสั่งว่าจะให้เด็กๆมาตอบคำถามจาก คลิปวิดีโอนะครับ ผมจะเลือกเป็นในรูปแบบของการสร้าง multiple choice นะครับ ก็คือการสร้างเหมือนข้อคำถามทั่วไปนะครับ พอคลิกเสร็จปุ๊บนะครับ เมื่อกี้ เขาก็จะมีให้ตั้งว่า enter question for student ก็หมายความว่าตั้งคำถามจากวิดีโอนะครับ อันนี้ผมเป็นวิดีโอในเรื่องของรูปวรรณยุกต์และเสียงวรรณยุกต์ ผมจะตั้งคำถามว่า รูป วรรณยุกต์ ในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่รูป แบบนี้ครับ นี่คือข้อคำถามนะครับ อาจจะแทรกเสียงไปก็ได้นะครับนะแทรกเสียงจากข้อคำถามไปนะครับ ทีนี้มาดูตรงนี้ครับ มาดูตรงนี้ ข้อ A B C นะครับ สามารถที่จะมาเพิ่ม ช้อย ตัวเลือกตรงนี้ได้อีก อีกอันหนึ่งก็ได้นะครับ กดเป็นข้อ D หรือจะเพิ่มเป็น ข้อต่างๆที่เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้นะครับสามารถตั้ง ช้อย เป็นแนว ตั้งแบบนี้หรือเป็นเรียงแบบแนวนอนแบบนี้ก็ได้นะครับ ทีนี้ผมก็จะบอกว่ารูปวรรณยุกต์ในภาษาไทยมีทั้งหมดกี่รูป สี่รูปแบบนี้เอาหนึ่งรูปก่อนแล้วกันครับ อ่า หนึ่งรูป สองรูป นะครับ สามรูป แล้วก็เพิ่มเข้าไปอีกช้อยหนึ่งแล้วกันครับ เป็น สี่ รูป แบบนี้ครับ สมมุติว่าข้อที่สี่เป็นคำตอบที่ถูกนะครับ ก็ไปติ๊กตรงข้อ D ก็ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้สามารถที่จะสมมุติว่าถ้าคำสั่งไหนนะครับ ถ้าโจทย์ข้อไหนอาจจะมีข้อถูกมากกว่าสองข้อคุณครูสามารถติ๊กนี่ฮะ ติ๊กเพิ่มได้นะครับนี่แต่ตรงนี้ข้อข้อคำถามนี้มีคำตอบถูกเพียงหนึ่งข้อผมก็จะติ๊ก เพียงหนึ่งข้อนะครับทีนี้เมื่อสมมุติว่าครูทำโจทย์ไปเรื่อยๆจนเสร็จนะครับก็มาคลิกตรงคำว่า Done ตรงนี้นะครับ อ่าหรือถ้าคุณครูนะครับอยากจะสร้างข้อคำถามเข้ามาอีกนะครับก็มาสังเกตด้านล่างนะครับก็คือคลิกที่ multiple choice เข้าไปนะครับเขาก็จะ มีโจทย์เข้ามาให้อีกนะครับตรงนี้ผมจะ กดคลิกไปที่คำว่า Done นะครับก็จะยกตัวอย่างเป็นหนึ่งข้อนะครับ ประมาณนี้นะครับแล้วก็มากดคลิกที่คำว่า review นะครับเพื่อที่จะดูว่า ใบงานอ่าแต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมจะมา คลิก save ตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อ ทำใบงานเสร็จปุ๊บนะครับอย่าลืมกด save ตรงนี้นะครับ พอกด save เสร็จแล้วนะครับคุณครูมาคลิกที่คำว่า review ครับ ก็จะเห็นหน้าตาของใบงานนะครับที่มีทั้งวิดีโอแล้วก็มีข้อคำถาม แบบนี้ครับเด็กๆสามารถที่จะ ไปเลือกนะครับ เลือกข้อถูกนะฮะเพียงหนึ่งข้อประมาณนี้ครับ ก็หลังจากนั้นแล้วครับเวลากดส่งลิงก์ไปให้เด็กๆทำก็กดที่คลิกที่ Assign to Learners ครับ เปิดนะครับเปิดใบงานเป็น private ทุกครั้งนะครับแล้วก็ตรงนี้อาจจะ ติ๊กหรือไม่ติ๊กว่าเมื่อส่ง คำถามใบงานไปให้เด็กๆแล้วนะครับเด็กๆจะสามารถตรวจคะแนนได้เลยก็คือคลิก yes หรือว่ารอคุณครูตรวจก่อนแล้วค่อยส่งคะแนนไปให้เด็กๆก็คลิก no แบบนี้นะครับ เวลาจะส่งลิงก์ก็เหมือนเดิมครับสังเกตที่ via link ตรงนี้นะครับคลิก create assignment นะครับ พอคลิก create assignment นะครับคุณครูอาจจะตั้งชื่อใบงานไปนิดหนึ่งก็ได้ครับใบงานอาจจะเป็น ตอบคำถามจากวิดีโอ แบบนี้ก็ได้ครับแล้วคลิกที่นะครับ รูปโซ่ตรงนี้นะครับก็คือการสร้างลิงก์นะครับ กดคลิกเข้าไปแล้วก็ copy link เท่านี้ครับเราก็สามารถที่จะส่งลิงก์ไปให้กับเด็กๆได้ทำใบงานที่คุณครูมอบหมายไว้ครับหากวิดีโอนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe หรือ ไปแชร์ให้กับคุณครูที่ อยากจะสร้างใบงานออนไลน์แบบ Interactive Worksheet แบบนี้ ได้นะครับสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับ